โฆษกกองทัพบกก็ยังย้ำอีกครับว่าสถานการณ์ดังกล่าวนี่ถือว่ามวลชนชาวเขมรนี่ ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย มาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ มาทำลายสิ่งของซึ่งเป็นของทางราชการนะครับ ของหลวงนะครับ ถือว่าเป็นการกระทำผิดที่ชัดเจนต่อกฎหมายของประเทศไทย แล้วก็ กฎหมายอื่นๆมากมายหลายมาตราเด้ เจ้าที่กัมพูชาก็เพิกเฉยมายืนจุ้ยซื่อๆ ทำท่ามาคุมสถานการณ์ บ่เฮ็ดหยังเลยครับ บ่ห้ามปรามหยัง มีแต่ยุซอย มีแต่ส่งเสริมให้กระทำการ ยั่วยุ คนของเขาให้ฮึกเหิมไงว่า อย่างน้อยๆก็มีทหารมายืนเป็นหมู่อยู่ เอาเลยสู เอาเลยสู ตั้งใจ 100% ครับ ในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ยิงหนังสติ๊กเข้ามา มี อาวุธก็คือไม้ครับ เห็นบ่ เขาก็ใส่ไม้ ไม้อย่าลืมว่าตีก็ตายเด้ครับ ตีคนนะ ไม้หน้าสามหน้าสี่ เห็นบ่ เขาฟาดเอาฟาดเอา บ่ยั้งเด้ครับ แม่นบ่ล่ะ ไม้ก็เป็นอาวุธอย่างหนึ่ง ถ้ามีเจตนาใช้อย่างอาวุธ ถ้าเว้าตามภาษากฎหมาย ห้วย ลองเบิ่งติล่ะครับ ขนาดไม้ไผ่น้อยๆ ตีเด็กน้อยนักเรียนก็ยัง โอ้โห ดากเขียวดากปูดเบิด เห็นบ่ มันเป็นอาวุธได้เด้นั่น สุดท้ายแล้วครับ เฮาก็ต้องใช้ วิธีการสลายม็อบ ถือว่าเป็นม็อบอย่างหนึ่ง บอกง่ายๆซะ สลายม็อบ ใช้นี่แหละ วิธีการที่เขาระงับจลาจล ตามหลักสากลเด้ ใส่แก๊สน้ำตา เห็นบ่ ใส่กระสุนยาง ป้องกันบ่ให้มันลุกลามไปหลายกว่านี้ ใส่เครื่องที่ยิงเสียง ให้มันหวีดหู ให้มันหนวกหู มันฟังบ่ได้นะครับ นี่แหละ จั่งค่อยๆถอยออกไป ผมคิดว่า มันก็สิมาแนวนี้อีก มันได้ใจ ครับ ก็สิเอิ้นคน แห่กันมา นัดกันมา มากวนเฮาอยู่จั่งซี้แหละครับ เป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรงเลย ครับ ในการนี้เฮาก็ใช้ตำรวจเป็นผู้ระงับเหตุ ใช้เครื่องมือที่เน้นการผลักดัน ระงับจลาจลตามหลักสากลนะครับ เฮาอ้างแต่หลักสากล เฮาอ้างแต่กฎหมาย เฮาบ่พยายามละเมิดเลยเด้ เฮานี่เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้ เป็นคนรักษากฎหมายประเทศไทยนี่ จนเขาได้ใจนะครับ จนบางเทื่อผิดกันเองว่า โอ้ย คือไปโอมันแท้ โอ้ย คือ บ่ทางคักๆเลยนะ คือบ่เอาแหน่จักบาท เป็นหยังคือยอมเขาแท้ เฮ็ดหยังก็มีแต่เสียเปรียบเขา บางเทื่อคนไทยก็ใจฮ้ายให้เจ้าหน้าที่เด้ แต่ว่าอย่าฟ้าวทะเลาะกัน ครับ ให้ เบิ่งเหตุผล ให้เบิ่งปลายเหตุนะครับ เพราะว่าเฮ็ดหยังรุนแรงปลายมันจะไปฟ้องอยู่นานาประเทศพุ้น ครับ ว่าเฮาใช้ความรุนแรง ทั้งที่เขาเป็นผู้ก่อการ เขาเป็นผู้รุกล้ำผืนแผ่นดินเฮา แต่ว่าเฮ็ดหยังรุนแรงไปนี่ มันเสียเปรียบมัน เสียเปรียบเขมรนี่ โอ้ย เหลือใจอีหลีเด้ เสียเปรียบฝรั่ง เสียเปรียบแขก เสียเปรียบคนแอฟริกา ก็ยังบ่เสียใจเท่าเสียเปรียบเขมรเด้ แม่นบ่ครับ เพราะหยังครับ เพราะว่าเฮาเคยเบิ่งแยงเขา เลี้ยงดูเขา เวลาเขาหลบภัยหนีภัยเขมรแดงมา เห็นบ่ เฮา โอ้โห หาที่พักที่พิง ข้าวน้ำซ้ำปลา ดูแลอย่างดี แล้วบ่มีสำนึก บ่มีจิตใจที่จะตอบแทนผู้มีบุญคุณเลย ประเทศอื่นเขา เฮาบ่เคยไปซอยไปดูแลเขาปานนี้เด้ครับ ถ้าเขาเฮ็ดให้เฮาเจ็บใจ เฮาก็บ่เสียใจครับ เพราะว่าเฮาบ่เคยเลี้ยงดูเขา เบิ่งแยงเขา แต่ว่านี่เฮาเบิ่งมาโดยตลอด ตั้งแต่อดีตกาลพุ้นเด้ จนฮอดเดี๋ยวนี้ หักหลังปิ้นป้อนหลอกลวง บ่เฮ็ดตามข้อตกลง ยากหลายก็ฉีกถิ่มซะข้อตกลง แล้วก็นวลกันให้มันแล้วไปเลย ที่ได้จบๆ ไป ม้วนเดียวจบ แบบนี้ยืดเยื้อ นั่นบ่ครับ เสียงบประมาณ เสียกำลังพล เอาเทื่อเดียวให้มันจบไปเลย แล้วก็บวกลบคูณหารเลย สูญเสียหลายปานใด ขาดทุนเจ๊งกำไรเท่าใดก็ว่ามา แผ่นดินไทยเหลือเท่าใดของเขา เหลือเท่าใดว่ามา ให้มันแล้วซะ รำคาญ เว้าซื่อๆ ซะ อ้าว ก็รอฟังรัฐบาลใหม่ว่าสิ หนึ่ง สอง สาม แนวใด รัฐบาลท่านนายกอนุทินนะครับ ตอนนี้คณะรัฐมนตรีก็ลงโตเรียบร้อยละ พร้อมจะปฏิบัติงานละ นับหนึ่งละ แล้วเรื่องชายแดนนี่ครับ ต้องบริหารจัดการดีๆ เด้ ซึ่งท่านแม่ทัพภาคนี่เพิ่นเหลืออีกบ่กี่มื้อครับ นับมื้อนับเว็น ตอนนี้เพิ่นก็เดินสายละ แม่นบ่ครับ คนใหม่มาก็ต้องเข้มแข็ง ซึ่งเข้มแข็งอยู่แล้วล่ะทหารไทย แต่ว่าให้เข้มแข็งแบบเพิ่น ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลนำเด้ เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มาจากรัฐมนตรีว่าการซอยกลาโหมนะ คนเก่า แต่ว่าเขาก็ยับเก้าอี้ขึ้นไปเป็นว่าการบัดนี้ ท่านก็ต้องให้มันสมกับเป็นเบอร์หนึ่งของกลาโหมแล้วบัดนี้ ย่อยๆ แย่บ่ได้เด้ บ่ได้ บ่ได้ ต้องคักกว่าเก่า แต่ว่าเว้าก็เว้าเนาะ รัฐมนตรีก็น้อยกว่านายกนั่นล่ะ นายกสั่งหยังรัฐมนตรีก็ครับๆ ได้ เห็นบ่ล่ะ เพราะเขานั่งอยู่เทิงแป้นพุ้น นายกนะ นอกนั้นก็รัฐมนตรีไปบริหารกระทรวงต่างๆ เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ นายก ขึ้นอยู่กับมติของคณะรัฐมนตรี ก็ต้องหารือกันเอาแนวใดดี เห็นบ่ มายากฮอดตำรวจเด้บาด เห็นบ่ ตอนแรกใช้กำลังทหาร แต่ว่ามาปราบม็อบแบบนี้ จลาจลแบบนี้ ต้องใช้ตำรวจ เขามีกฎมีเกณฑ์ของเขาอยู่ ถ้าใช้ตำรวจมันก็ซอฟต์ลงมา คันใช้ทหารแล้วมันดูแบบจริงจังแล้ว เขาอีกฝ่ายหนึ่งเขาบ่แม่นทหารติละบาดนี้ ทหารมันก็มายืนตายซื่อๆ พวกมันน่ะ มายืนจุ้ย มายืนทำท่านั่นซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้ห้ามปรามอิหยังเลย ครับ บ่ได้ห้ามปรามหยัง มีแต่ยุ ก็ว่ากันไปเนาะ ก็พยายามที่จะยุติการปลุกระดมยั่วยุ พยายามยุติในทางที่มันบ่ต้องเสียเลือดเนื้อ บ่เสียกำลังพล ให้มันจบไวๆ ครับ แต่ว่าความอดทนของไทยเฮานี่ บอกซะก่อนเด้อว่ามันมีขีดจำกัดอยู่ใน มนุษย์นี่มีความอดทนอยู่ในขีดจำกัดเด้ สิมายั่วยุจนเกินไปมันก็บ่ไหวเด้ครับ ซุมื้อซุเว็นก็บ่ทนแล้ว หน้าบ่คือพ่อปานใดเด้ แม่นบ่ล่ะ อาจจะตะบะแตกก็ได้เด้ สิเกิดหยังตอนนั้นก็บ่ฮู้ล่ะครับ เจ้าก็อย่าคะนองหลาย ว่าไทยบ่กล้าเฮ็ดหยังดอก โอ้ย สบายเลย ไปเลย ไปกวนมัน ไปยั่วมัน ไปยุมัน ให้มันบ้าตายไปเลย ไปโลดสู ห่วย ระวังดีๆ ครับ บัดดีก็ดี บัดใจฮ้ายก็มีอยู่เด้ คนไทยนั่น มันบ้าขึ้นมาก็มีอยู่เด้ แม่นบ่ล่ะ บ่พันว่ากันเด้ คันฮอดมื้อนั้นล่ะ นวลเป็นนวลโลด แต่ว่าเฮานั่น บ้า มันอยู่ในภาพของผู้ที่บ่ละเมิดกฎหมายก่อนนะ ภาพนานาประเทศเขาเห็นเมืองไทย สยามเมืองยิ้ม บ่บุกรุกเขาก่อน เคารพกฎหมายระหว่างประเทศ ภาพเฮาก็อยากรักษาภาพนี้ไว้นะครับ แต่เฮาไปหน้อยหนึ่งเนี่ยเสียเลยภาพที่เฮ็ดมาหลายๆ ปีครับ เขาก็มองเฮาว่าเป็นแบบเดียวกันนั่นละ มันอยู่ในภูมิภาคเดียวกันนั่นละ มันติดเชื้อกันแล้วกับเขมรนั่น นี่แหละครับ เฮาคิดแต่เรื่องนี้ แต่จั่งว่าเฮาบ่กล้าเฮ็ดหยังรุนแรงครับ